ความคืบหน้าล่าสุดมารัวๆ ตำรวจเผยหากลุงพลผิดรุกป่าสงวนต้องโดนสอบปมฟอกเงินต่อด้วย ตำรวจยืนยันหากพบลุงพลผิดฐานรุกป่าจ่อดำเนินคดีฟอกเงินต่อเนื่อง พันตำรวจเอกธนัชชนเก่งกสิกิจผกก. 3 บก.ปทส.เปิดเผยกับนักข่าว INN ถึงความคืบหน้ากรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้าร้องทุกข์ขอให้ดำเนินคดีความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงิน ในคดีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่ถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกป่าสงวนโดยก่อสร้างวังพญานาคและให้อายัดบัญชีเนื่องจากความผิดตามพรบป่าสงวนถือเป็นหนึ่งในมูลฐานการฟอกเงินและมีข้อมูลเส้นทางการฟอกเงิน ของกลุ่มเครือข่ายนายชัยพลที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายถ่ายเทเงินในอีกหลายบัญชีที่ผิดปกติในการทำธุรกรรมทางการเงิน โดยพันตำรวจเอกธนัชชนกล่าวว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้แบ่งการทำงานออกเป็น2ส่วน โดยให้ท้องที่ดำเนินการสอบสวนเพื่อความสะดวกแก่ผู้ถูกกล่าวหารวมถึงพยานที่เห็นเหตุการณ์ในพื้นที่ ไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครและยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย ซึ่งปทส.จะดำเนินการสืบสวนควบคู่กันไป เว้นกรณีที่ มีความสลับซับซ้อนและต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะทางที่ตำรวจท้องที่ไม่เชี่ยวชาญตำรวจปทส.จึงจะเข้าไปดำเนินการเอง ผู้กำกับการ 3 บก.ปทส.ระบุอีกว่า สำหรับความผิดฐานฟอกเงินต้องตรวจสอบก่อนว่านายชัยพล มีความผิดฐานบุกรุกป่าสงวนจริง หากพิสูจน์ได้ว่ามีมูลความผิดเจ้าหน้าที่จะดำเนินการในฐานความผิดฐานฟอกเงินต่อเนื่องกันเนื่องจากมีการเปิดรับบริจาคเรี่ยไรเงินเพื่อก่อสร้างพญานาคดังกล่าวความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ป้าถอนพร้อมจับเท็จเผยปมเสื้อชมพู่อยู่กับลุงพล ออกบ้านข้ามคืนไม่กลับ ลุงม็อกป้าถอนพร้อมเข้าเครื่องจับเท็จป้าถอนเผยปมเสื้อชมพู่อยู่กับลุงพลเข้าใจผิดเผยลุงพลออกจากบ้านข้ามคืนยังไม่กลับเข้ามา จากกรณีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลติดต่อให้นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเข้ามาช่วยดูแลคดีน้องชมพู่หากลุงพลถูกตำรวจออกหมายจับโดยทนายตั้มมีกำหนดเดินทางไปบ้านลุงพลที่หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร โดยเครื่องบินจากกรุงเทพลงที่สกลนครในเวลาประมาณ 14:30 น.ของวันที่ 25 มกราคมโดยมีทีมงานทนายความและนายแพทย์ร่วมเดินทางไปด้วยท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าทนายตั้มและ คณะอาจจะต้องถูกกักตัว 14 วันตามมาตรการโควิด -19 เพราะเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 30 มกราคมที่หมู่บ้านกกอกผู้สื่อข่าวได้ไปสัมภาษณ์นางนลินเงินนามหรือป้าถอนเพื่อนสนิทของลุงพลและเป็นพยานให้ฝั่งลุงพลเปิดเผยว่า ตนยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจหากต้องถูกเชิญตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จและ จะยังยืนยันคำให้การเดิมกับตำรวจเรื่องของไทม์ไลน์ลุงพลป้าแตน และแม่น้องชมพู่ในวันที่ น้องชมพู่นั้นหายตัวไปเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 โดยเวลาประมาณ 9 โมง ของวันที่ 11 พฤษภาคม 63 วันที่น้องชมพู่หายไปป้าถอนมาเจอลุงพลป้าแตนแม่น้องชมพู่ที่สวนยางพาราขณะทั้ง3คนกำลังจับ GPS อยู่ที่สวนยางพารา จากนั้นลุงพลได้ชวนไปส่งพระที่อำเภอหนองสูงใต้ และป้าถอนก็ช่วยลุงพลและแม่น้องชมพู่ หยอดน้ำกรดก่อนที่ลุงพลป้าแตนจะออกไปสวน แต่ป้าถอนจำเวลาไม่ได้ว่าตอนกี่โมงจากนั้นป้าถอนก็ออกมาตามมารอที่บ้าน กระทั่งลุงพลก็มารับขึ้นรถไปส่งพระ และกลับมาที่บ้านกกอกประมาณบ่าย 2 โมง แล้วขึ้นไปที่บ้านน้องชมพู่หลังรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป นางนลินเปิดเผยอีกว่า จากนั้นวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ป้าถอนลุงพลป้าแตนไปรับหมอทำผล ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในตอนเช้าและกลับมาทำพิธีที่บ้านกกอกกับลุงพลประมาณ 11 โมงแล้วก็ทำพิธีหาน้องชมพู่เสร็จพิธี ญาติของหมอธรรมรับมากลับบ้านวันที่ 13-14 พฤษภาคม 63 ป้าถอนไม่ได้ไปไหนเพราะอยู่ที่บ้านแม่น้องชมพู่กระทั่งมาเจอศพน้องชมพู่ส่วนประเด็นพบเสื้อน้องชมพู่อยู่กับลุงพลนั้นเรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิดเพราะเสื้อน้องชมพู่ที่ลุงพลเอาไปนั้นเป็นเสื้อน้องชมพู่ที่เอาไปทำพิธี ด้านสามีของป้าถอนหรือลุงม็อก พยานฝั่งลุงพล ให้ข้อมูลว่า หากตำรวจจะเชิญตัวไปให้เข้าเครื่องจับเท็จก็ยินดีให้ความร่วมมือและจะยืนยันให้การตามเดิมกับที่ให้ตำรวจไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนและแม่น้องชมพู่ในวันที่น้องชมพู่หายไป 11 พฤษภาคม 63 ซึ่งเวลาประมาณ 9 โมงลุงม็อกขี่รถออกมาจากสวนแล้วพบลุงพลป้าแตนและแม่น้องชมพู่กำลังจับ GPS อยู่ ห้วยสวนยาง ตนจึงเดินขึ้นไปหาลุงพลป้าแตนและแม่น้องชมพู่แล้วก็นั่งคุยกันก่อนที่ลุงพล จะชวนไปส่งพระที่อำเภอหนองสูงใต้จากนั้นก็ช่วยลุงพลหยอดน้ำกรด2แถว หยอดเสร็จลุงม็อกก็ มานั่งรอที่มอเตอร์ไซค์แล้วลุงพลป้าแตนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป ขณะที่ป้าถอนก็หยอดน้ำกรดช่วยแม่น้องชมพู่ประมาณครึ่งแถว แม่น้องชมพู่นั้นเลยบอกให้ป้าถอนออกมาเพราะกลัวจะไปไม่ทันส่งพระ ลุงม็อกจึงออกมาจากสวนยางหลังลุงพลออกไปได้ประมาณ 5-10 นาที เมื่อถึงบ้านก็มานั่งอยู่หน้าบ้านก่อนที่ลุงพลจะขับรถไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอกโดยขณะผ่านหน้าบ้านลุงพลได้ชะลอรถแล้วพยักหน้าให้จากนั้นก็เห็นป้าแตนขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่บ้านน้องชมพู่ ลุงพลก็รับพระมาจอดหน้าบ้าน ส่วนป้าแตนก็ออกมาจากบ้านชมพู่แล้วบอกว่าน้องชมพู่หายก่อนทั้งหมดจะไปส่งพระและกลับมา ถึงบ้านกกอกตอนประมาณบ่ายสองแล้วขากลับนั้นได้แวะซื้อปลาเผาและเงาะ1กระสอบเมื่อถึงบ้านลุงพลก็ขึ้นไปที่บ้านน้องชมพู่เลยลุงม็อกกล่าวปิดท้าย ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ส่วนบรรยากาศที่บ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลในวันนี้ นายชัยพลยังไม่กลับเข้ามาที่บ้านแต่อย่างใด หลังออกจากบ้านไปเมื่อวานนี้มีเพียงกลุ่มยูทูบเบอร์ยืนไลฟ์สด ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ โดยเพจ Facebook ที่ชื่อว่าดาวแปดแฉกได้โพสต์ความคืบหน้าปริศนาคดีน้องชมพู่ไว้ดังนี้ #แม่น้องชมพู่ดึงสติใคร หลายชั่วโมงก่อน Facebook ของสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่ได้โพสต์ข้อความว่า สบตาน้องสิ ยังรักน้องอยู่หรือเปล่าวันที่ 11 ทั้งวันน้องยังไม่ตายนะ น้องอยากกลับบ้านน้องกลัวคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงพี่ดิ้งน้องหิวนมเปรี้ยวแล้ว อยากนอนกอดผ้านุ่มแล้วอยากดูการ์ตูนแล้วทำไมไม่พาน้องกลับบ้านตอบน้องหน่อยมองตาน้องหน่อยรักกันแบบนี้ก็ได้เหรอนี่เรียกว่ารักเหรอ ที่บ้านน้องความรักไม่ใช่แบบนี้ เนื้อหาในโพสต์ดังกล่าวแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่าคิดถึงน้องชมพู่นึกถึงเรื่องในอดีตก่อนที่น้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อก่อนอยู่กันแบบครอบครัวเล็กๆจนๆมีบ้างไม่มีบ้าง มีน้อยกินน้อยไม่ฟุ่มเฟือย มีมากรู้จักเก็บ พ่อแม่สอนให้แบ่งปันกันรักกัน ยามยากอย่าทิ้งกัน จำได้ไหมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วหลับตาแล้ว นึก ย้อนหลังสัก10 เดือน เมื่อก่อนยามทุกข์หนัก เหลือใครไหมมีใครไหม แล้วกลับมามองตัวเองในกระจกตอนนี้ยังมีใครที่ใส่ใจจริงๆหรือเปล่า แม่น้องชมพู่ดึงสติแล้วหมายถึงใคร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าให้กำลังใจครอบครัว ผู้สูญเสียเสมอนะคะ จะนานเท่าไร ก็ยังบอกคำนี้ไม่เปลี่ยนแปลงและบอกทุกครั้งคือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแต่อาจไม่ทันใจอย่างที่เราคิดเท่านั้น ผลไม้กว่าจะออกผลกว่าจะสุกงอมต้องใช้เวลา ฉันใดกฎแห่งกรรมของคน ที่ทำกรรมกับน้องก็เช่นนั้น ตอนนี้เริ่มสุกแล้วค่ะรอไม่นานรออย่างเข้มแข็งและทรนงอดทนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าคงอีกไม่นานถัดมานะครับบอกว่า อีกไม่นานอดทนอีกนิดเดียวนะแม่นุชเป็นกำลังใจให้เสมอหญิงแกร่งของฉันถัดมานะครับบอกว่าคำสาบานหนีไม่พ้น ถัดมานะครับบอกว่าอย่าพูดแบบนี้น้ำตาเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่จริงๆขนาดพี่ได้กอดลูกจนวินาทีสุดท้ายของลูก แม่ยังเจ็บปวดไม่เคยลืม เอาเถอะนะถือว่าน้องเกิดมาเพื่อใช้กรรม หมดกรรมแล้วก็จากกันไป ปล่อยให้คนมันทำกรรมกับน้องทุกข์ทรมานและตายทั้งเป็นต่อไป รักและเข้าใจน้องสาวิตรีจ้า